กันเร็ว
เอาเลยครับ
โอ้เลย เอาอะไรครับ
เอาละครับเอาฝูงแล
มาเล้ยครับ
ว นะครับเจอ
เอาละได้ให้เดี๋ยว
ปลา ฉลามไล่ครับ
แต่ว่าวันนั้นก็ยีด้วยแต่ว่าต้องทำเดี๋ยวว่า
โอ้โห
เจนนะครับ
โอ้โหอันพร้อมครับ โอ้โห
กินคู่ครับกินคู่
แล้ว
มาบินมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องดัก
หยอกเลย โอ้โห ตัวไซครับ
เฮ้ยนั่งเร็ว ใจร้อนเจ็บนะ
เอาปล่อยเคลียร์กด
เฮ้ย เอามือไงมั่งเอามือไงมั่งต่อไป
เคลียร์กดเคลียร์กด เอาจับเอา gripper นี่เอา gripper จับ โอ้โหโอ้ยลีลาจัง เอ๊ะ
ตัวที่สองครับ กับแขนหมุนใหม่นะครับ เข้ามือแล้วครับตัวนี้
เอาเดี๋ยวดูคนข้างหลังเอาคน
ครับเข้ามาข้างหลังต่อครับกำลังยังไม่ขึ้นเลยครับ
ข้างหลัง รู้สึกว่าลีลาจังคนข้างหลังนี้ปลาตัวเล็กหรอก
สงสัยจะ เล่นเล็กอ่อนครับเล็กจริงครับ เล็กจริงหวังแต่งครับ
โอ้โหดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค
เอาก่อน
เอานี่มาอ่ะเย็นๆโอ้โหเห็นแล้ว
เดี๋ยวเสียงร้องอีกเลยไง